สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพร พรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook ไลฟ์สดประเทศไทยต้องมาก่อน ระบุว่าขณะนี้ประเทศไทยและรัฐบาลข้ามขั้วกำลังเผชิญกับแรงกดดันรอบด้านทั้งปัญหาภายในและภายนอกประเทศ จนนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรยากจะรับมือไหว ส่วนทักษิณ ชินวัตรกำลังฝ่าอุปสรรคขวากหนามและสุ่มเสี่ยงจะถูกนำตัวกลับไปติดคุก ยิ่งทำตัวเงียบหายจนเกิดข่าวลือหนาหูว่าหนีออกจากประเทศไทยเพื่อหลบเลี่ยงไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งนัดพร้อมหรือไต่สวนการละเมิดหมายจำคุกหรือไม่ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ สิ่งที่น่าสังเกตคือก่อนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ศาลฎีกานัดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาล เพราะมีข่าวแว่วเริ่มถี่ขึ้นว่าก่อน สิบสาม มิถุนายนนี้จะมีการปรับครม.โดยเอาพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาล ซึ่งไม่สนใจว่ารัฐบาลตั้งใหม่จะมีเสียงเท่าไหร่ จากนั้นให้จับตาดูหลัง สิบสาม มิถุนายน ถ้าเห็นว่ารัฐบาลไปไม่รอดจะตัดสินใจยุบสภา เพราะการประกาศศึกกับพลเอกสอซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่สงครามยิ่งดูเหมือนพร้อมจะแตกหักกันแล้ว อีกทั้งกล่าวว่ารัฐบาลกล้าตัดพรรคภูมิใจไทยออกนั้น สะท้อนถึงเสถียรภาพ รัฐบาลกำลังจะจบลง จึงต้องทำอะไรสนองความสะใจส่วนตัวของคนชักใยอยู่เบื้องหลัง นอกจากนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน แม้ตนเชื่อว่าทักษิณจะไม่ไปศาลฎีกา แต่ตนอยากให้ไปและอยากหน้าแตกกับการคาดการณ์ผิด ผมไม่อยากให้ทักษิณหนีอีกรอบ แม้ผมเชื่อว่าทักษิณหนี และยังเชื่อว่าทักษิณไม่ไปศาลฎีกาในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ แต่ให้จับตาดูว่าข่าวยุบพรรคเพื่อไทยในคดีถูกครอบงำที่อยู่ในขั้นการสอบสวนของกกต.จะมาก่อนหรือไม่ อีกไม่นานถัดจากนี้คงได้รู้กัน นายจตุพรย้ำว่าหากสถานการณ์ก่อนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้มีปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลกันมาก ขอให้จับตาดูการยื่นคำร้องกล่าวหารัฐบาลฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ซึ่งจะกวาดพรรคฝ่ายรัฐบาลแทบหมดสิ้นในคราวเดียวกัน ดังนั้นให้ดูปรากฏการณ์เหล่านี้ไว้ เพราะจะเกิดแรงเหวี่ยงในทางการเมือง อีกทั้งบอกว่าบางพรรคความพยายามจะดึงหรือดูดงูเห่ามาร่วมกับฝ่ายรัฐบาลนั้น สถานการณ์ขณะนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากเคยมั่นใจจะได้สสฝ่ายค้านมาร่วม แต่ขณะนี้ไม่เป็นไปตามเป้า เนื่องจากความบาดหมางของพรรครัฐบาลและอุปสรรคขวากหนามมีมากมายหลายชั้น จนยากและเกินมือของนายกอุ๊งอิ๊งจะเอาอยู่เสียอีก ย่อมทำให้สสที่จะถูกดูดเกิดลังเล ส่วนศาลปกครองสูงสุดสั่งให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชดใช้เงินจำนำข้าว หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษนั้น นายจตุพรบอกว่าเป็นการชดใช้ในส่วนที่เกิดจากการระบายข้าวแบบ จี ทู จี ของรัฐจนเกิดความเสียหายประมาทเลินเล่อกว่า สองหมื่น ล้านบาท ดังนั้นจึงต้องชดใช้คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษ อย่างไรก็ตามการชดใช้คืนรัฐของอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะไม่มีวันเกิดขึ้น เพราะได้แสดงบัญชีทรัพย์สินเพียง หกร้อย ล้านบาท